ศูนย์ป้องกันและปราบปรามการพนันฟุตบอลนะครับ ซึ่ง ได้ รับความกรุณาจากสื่อนะครับ การรายงานต่อพี่น้องประชาชนเป็นระยะ อันนี้ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าการทำงานของตำรวจและของพี่น้องสื่อมวลชนร่วมกันเนี่ยเกิดผลต่อสาธารณชนอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่นิด้าโพลนะครับได้ รายงานผลสำรวจนะครับ ความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน การรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และโพลล่าสุดก็จะมี ผลในการชี้วัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ กลุ่มเสี่ยงที่เราห่วงใยนะครับ คือเด็กและเยาวชนที่จะเข้ามาสู่ใน วงจรของการเล่นการพนันทายผลฟุตบอล ล่าสุดก็จะมีโพลระบุมาว่าซึ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็เป็นกลุ่มนักเรียนอาชีวะนะครับ ซึ่ง ผมได้สั่งการให้มีการไปประชาสัมพันธ์พยายาม อธิบายนะครับถึงผลเสียของการเล่นการฟุตบอลในสถานศึกษาต่างๆ ของเรื่องการพนันทายผลฟุตบอลสถิติการจับกุมล่าสุดถึงปัจจุบันนี้นะครับ จนเหลือรอบ quarter final ทีมเนี่ยเราจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันทายผลฟุตบอล ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ 4,000 รายนะเป็นเจ้ามือประมาณ 300 ราย ยิ่ง ในเรื่องนโยบายสำคัญของหัวหน้าคสช.ในการที่ให้ตำรวจเนี่ยได้ปราบปรามอาชญากรรม บางประเภทนะอย่างเร่งด่วน เด็ดขาดรายวันนะครับ ที่ท่านได้แนะนำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น กรณีในเรื่อง การลักลอบเล่นการพนันบ่อนการพนัน อันนี้ก็มีความชัดเจนถึงเรื่องการปราบปรามการพนันทายผลฟุตบอลนะครับ หรือรายล่าสุดก็ต้องเรียนว่าเรายังต้องเฝ้าระวังพวกบ่อน อยู่ตลอดเวลา ถ้าไปตรวจค้นยึดได้นะไม่ได้ในขณะที่เล่นการพนัน ก็โดยข้อเท็จจริงก็ชัดเจนนะพวกนี้ก็เป็น อะไร สิ่งที่จะใช้กระทำความผิดตามกฎหมายพนันนะครับ บางส่วนก็มีเครื่องเขาเรียกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่ง เป็นอุปกรณ์ที่นำเข้า ต้องห้ามต้องจำกัดตามกฎหมายศุลกากร เราก็สามารถดำเนินคดีได้ในส่วนนี้ แต่ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็ได้หารือกับฝ่ายกฎหมายของ กรมศุลกากรเจ้าที่สามารถบังคับใช้กฎหมายในการยึดการทำลายได้ ตอนนี้สื่อมวลชนช่วยมากกับการทำงานของตำรวจ ช่วยอะไรตีฆ้องร้องป่าวนะครับ ให้เบาะแส เลยนะใครที่สามารถชี้ช่องนำไปสู่โรงงานไอ้ผิดเฟอร์นิเจอร์แล้วพอเผลอๆก็มาผิดตู้มา ก็อยากจะให้ภาพของสิ่งที่เลวร้ายต่อสังคมนะครับ กลุ่มเสี่ยงเด็กเยาวชน ไม่มีผู้ใหญ่ไปเล่นนะ เด็กทั้งนั้นนะมีเศษ5 บาท 10 บาท ผลประโยชน์ตอบแทนมหาศาลทำให้ เกิดความ ที่สำคัญก็ช่วยตีฆ้องร้องป่าวด้วยครับถ้าใครมาแจ้งเบาะแสแจ้งโดยตรงที่ผมแจ้งโดยตรงที่ตำรวจไปสืบสอบมาได้นะต้องมีรางวัลมอบให้นะไปช่วยกัน อะไรให้ถึงต้นตอนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยด้วย ร่วมด้วยอีกส่วนหนึ่งครับ
ครบครับผม ครับขอขอบคุณปรามการลักลอบ เล่นการพนันทายผลฟุตบอลโลกครับ ในด้านการป้องกันครับได้สั่งการให้ทุก ไม่มีเจ้ามือรายใหญ่หรือรายสำคัญในพื้นที่ครับ และยังไม่มีการ
ครับกราบเรียนท่านประธานนะครับขอภาค 5 ขอรายงานผลการป้องกันและตอนนะครับ ในช่วงระหว่างที่ 29 มิยอถึง 4 กรกฎาคมนะครับ ผู้ต้องหา 163 คนนะครับ เป็นเจ้ามือ 7 คนนะครับ แล้วก็ ผู้เล่นทั้งหมด 148 นะครับ คนเดินโพย 8 รายนะ